ราศีมังกรฮะกับเรื่องคนโฟกัสเป็นพิเศษครับช่วงสัปดาห์นี้ฮะ ว่าไปฮะชาวมังกรนะครับ มอง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นะครับ เดือนพฤศจิกาเนี่ย จุดเด่นเลยครับคืองานนะฮะ คือประสิทธิภาพการทำงานถือว่าเด่นแต่แน่นอนว่าเราจะเจอแรงกดดันของงาน ค่อนข้างหนักขึ้นนะฮะ คำว่าแรงกดดันไม่ใช่ว่าต้องทำให้เราเสีย คือเราจะโชว์ศักยภาพ ในการแก้ปัญหาได้เด่นขึ้น เราจะเจอแรงกดดันว่าต้องเร่งทำงานนะทำไมงานมัน ขยับช้าอะไรเงี้ยฮะมันเป็นเรื่องทั่วไปนะครับอย่าเพิ่งไปเครียดหรืออย่าเพิ่งไป ใส่ใจในคำพูดใครที่กดดันนะฮะแต่ผมดูว่า สัปดาห์นี้ ประสิทธิภาพการทำงานหรือผลของงานนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าเราดูเทียบกับสัปดาห์ก่อน สัปดาห์นี้ผลงานต่างๆไปไวกว่าเดิม ปัญหาที่มันคาราคาซังมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว มันมีเลขหลุดเป็นเปราะๆไปได้ดีกว่าเดิม เรื่องของการเดินทางเพื่อผลประโยชน์ต่างๆ จะประสบผลสำเร็จเป็นพิเศษ มุมดาวเกี่ยวกับการเจรจาเด่น เผื่อเพื่อนๆนะครับมีเรื่องต้องคิดคุยลุยแก้ หรือเจรจาเรื่องต่างๆนานา ก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ มุมดาวมันดีในเรื่องของ งานการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรอง การทำเอกสาร การเซ็นเอกสารการเซ็นสัญญานะฮะ แสดงว่า นอกจากเรื่องผลงานดีแล้ว เรื่องการติดต่อต่อรองการยื่นหนังสือการขอการอนุมัตินะครับ มันก็มีโอกาสสำเร็จเป็นพิเศษ ในช่วงนี้ใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์นะเพื่อนครับ เพราะว่าคนเชื่อถือเชื่อฟัง คนรับฟังคนพอจะเข้าใจ ฉะนั้นถ้าดูโดยรวมนะฮะถ้าเราจะใช้คำพูดคำจาหรือว่า จะทำเรื่องสำคัญอะไรที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เราต้องการนะฮะหรือจะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับแสดงว่างานใน ทุกๆมิติ ก็คือบางคนทำงานอะไรก็ตามนะมันเป็นราศีง่ายคือคนราศีแต่ละราศีเนี่ย มีทุกอาชีพถูกไหมฮะ แต่ข้อดีของทุกอาชีพของคนราศีมังกรเนี่ย ผลลัพธ์ผลงานต่างๆเป็นเนี่ยสัปดาห์นี้ถือว่ามีข่าวดีๆให้ชื่นใจ ต่อมาครับ ดาวเรื่องความรักนะฮะในช่วงนี้ดวงเด่น ดวงสามารถช่วยเหลือระหว่างกันและกันได้แต่ต้องบอกนะว่าช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์นะ ดวงแฟนเราค่อนข้างจะเจออุปสรรคบางเรื่อง หรือเจออุปสรรคที่ทำให้เขาหนักใจ ช่วงนี้พยายามดูแลใกล้ชิดนึงนะฮะหรือคอย สังเกตการนิดนะฮะอะไรที่ช่วยเหลือได้ก็รีบช่วยเหลือเพราะว่า ดูทรงแล้วเขาค่อนข้างจะเขาค่อนข้างจะมีเรื่องลำบากใจเรื่องหนักใจอยู่นะฮะโอเคครับ ประการต่อมาครับ ดวงมีโอกาสมีโชคฟลุกๆนะ เออเผื่อจำเป็นต้อง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองนะดวงจะประสบผลสำเร็จนะครับหรือบางที จำเป็นต้องแก้ปัญหาเรื่องเงินต่างๆก็ถือว่าสำเร็จครับ ช่วงสัปดาห์นี้ ค่าใช้จ่ายเยอะค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะ ค่าใช้จ่ายที่แบบทั้งเราเตรียมการแล้วก็ไม่ได้เตรียมการนะฮะค่อนข้างเยอะ ก็เลยโอเคช่วงนี้เพื่อนๆต้อง save save เรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับ อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อ อะไรที่พอจะหมุนได้อะไรที่พอจะใช้ไปก่อนเออเนี่ย คืออาจจะต้องใช้วิธีแบบนี้นะฮะผมเชื่อว่าชาวราศีมังกร หลายคนก็ใช้วิธีนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่อีกสัปดาห์นึงคือสัปดาห์นี้ครับมันช่วงปลายเดือนพอดีนะ มันช่วงก้ำกึ่งเงินจะเข้า เงินจะออกมันก้ำกึ่งเงินกำลังจะหมดอะไรเงี้ยคือมัน ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะฮะผมเลยบอกว่าโอเคช่วงนี้อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็เอาไว้ก่อนสัปดาห์หน้า หรือต้นเดือนหน้าค่อยช็อปค่อยซื้อมันจะคล่องตัว หรือจังหวะมันดีกว่าช่วงสัปดาห์นี้นะ ถ้าใครที่แต่ถ้าใครที่จำเป็นซื้อก็ซื้อนะเดี๋ยวไม่ได้โอ้โหต้อง ยกยอดสัปดาห์หน้าคือต้นเดือนหน้าอย่างเดียวนะครับโอเคครับประการต่อมา มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงนี้อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะฮะ ดาวพระเกตุโคจรอยู่ตำแหน่งพันธุ เดี๋ยวมีเหตุให้ ทำงานเสร็จจะต้องไปไหนต่อ หรือมีธุระต่อหรือบางทีวันหยุด กะว่าจะอยู่บ้านนะฮะก็มีเหตุให้มีธุระนะครับในช่วงนี้มันจะมีคำว่า มีธุระหรือภารกิจอื่นนอกเหนือจากงานค่อนข้างเยอะหน่อย ก็ยังดีที่ เราสามารถจะ จัดการเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่าเก็บรายละเอียดต่างๆแต่ละเรื่อง ที่ต้องทำหรือภารกิจทุกภารกิจที่ได้ทำเนี่ยผลงานถือว่าน่าพอใจ มันก็ดีตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ครับ ปวดหัวหน่อยตรงที่ ค่าใช้จ่ายครอบครัวนะฮะอยู่ๆมันก็เพิ่มเข้ามาเฉยเลยนะฮะ ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเป็นไปได้นะฮะ ช่วยได้ก็ช่วยไปเต็มที่เพียงแต่ว่าบางเรื่อง เราอาจจะต้อง save save นิดนึงแล้วกันนะฮะเออบางเรื่องที่มันไม่จำเป็นจริงนะผมเลยเน้นย้ำว่าเรื่องเงินนี่แต่ถ้าจำเป็นต้องช่วยกับคนใกล้ตัว ก็ช่วยไปนะหรือคนที่มีผู้คุณก็ช่วยไปนะไม่ใช่ให้แบบ เขียมกับทุกคนนะครับคือถ้าพอมีช่วยได้นะครับ แปลว่าช่วงสัปดาห์นี้กิจกรรมการเงินค่อนข้างเยอะหน่อย ข้อดีผู้ใหญ่เมตตานะเผื่อจะเป็นเพื่อนๆต้องคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ ดาวผู้ใหญ่ท่านเมตตา เลยพยายามที่จะ คุยกับท่านอยู่ใกล้ชิดท่านหรือ ตอบสนองในคำสั่งนะครับเพราะว่าบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องที่ ไกลตัวเรา บางเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่เราโดยตรง แต่ผู้ใหญ่วานให้ช่วยนะฮะและดาวผู้ใหญ่มันยังก็เรียกว่า ดวงท่านยังเด่นอยู่ ก็แปลว่าช่วยแล้วท่านก็จะ ช่วยเหลือดูแลบางอย่างเรากลับได้นะฮะนี่คือสิ่งที่ บอกนิดหนึ่งว่า เออช่วงนี้ ตามตามใจท่านหน่อยนะฮะผู้ใหญ่เป็นได้ทั้งผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่หรือว่าบุปการีนะ ประการต่อมาครับช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะฮะช่วงนี้เราจะเจอ เพื่อนมาเล่ามาระบายเรื่องส่วนตัวให้ฟังเยอะหน่อย ฉะนั้นรับรู้ข่าวสารของคนรอบข้างแล้วพยายามอย่าเครียดตามนะ คือมันจะมีเรื่องที่คนอื่นหนักใจมาเล่ามาระบายให้ฟังเยอะหน่อยอย่าจิตตกแล้วกันนะครับ โอเคนะ เป็นเพื่อนรับฟังได้ ต่อมาเรื่องของเลขนะครับ หก สาม หนึ่ง ศูนย์ เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขสอง สีสีครับ มีสีดำสีแดง สีน้ำเงินสีม่วงสีที่เรียกหรือไม่ค่อยใช้คือสีชมพู วันที่ดีครับมีวัน อังคารพุธแล้วก็วันอาทิตย์วันที่ติดขัดควรพฤหัสฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์ ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ โอเคโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ